ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่วงถามมือเก๋ากับโครงการ Your 1st Stock นะคะวันนี้เรายังคงพูดคุยกันอยู่ค่ะกับคุณวรุษศิวสริยานนท์นะคะซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์นั่นเองค่ะสัปดาห์ที่แล้วคุณวรุษมาฉายภาพให้เราได้เห็นกันนะคะว่าภาวะตลาดปัจจุบันที่มีความผันผวนสูงแบบนี้มันเกิดจากการเคลื่อนไหวที่ผิดปกตินะคะไม่ได้เป็นไปตามหลักทฤษฎีด้วยเรื่องของปัจจัยต่างๆที่เข้ามากระทบกับอารมณ์ของนักลงทุนที่ตีความโจทย์ต่างๆที่แตกต่างกันออกไปถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภาพอย่างนี้ยังคงอยู่อีกสักระยะหนึ่งแต่ว่าเราเองในฐานะที่เป็นนักลงทุนเราจะปรับตัวกันอย่างไรคุณวรุษบอกไว้ว่าเราก็ต้องเลือกหุ้นลงทุนที่ประคับประคองพอร์ตเราไว้ได้ปันผลสูงส่วนหนึ่งละกับอีกส่วนหนึ่งอันนี้น่าสนใจมากก็คือไปเลือกหุ้นที่ valuation ถูกๆหรือลงมาเยอะๆแล้วพื้นฐานยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงและที่สำคัญมีโอกาสที่จะ take off อีกทีหนึ่งถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
คุณวรุษพูดไว้ถึงกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในสัปดาห์ที่แล้วไปดูกันได้ price per book ลงมาต่ำหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเทียบกับไซเคิลเศรษฐกิจที่ผ่านมาในรอบที่มีวิกฤตก่อนหน้าแต่ว่าสำหรับรอบนี้หลายคนมีคำถามว่าไอ้หุ้นแบงค์เนี่ยเราได้ยินมาตั้งแต่ต้นปีละนะคะว่าหุ้นถูกละโอ้ไม่เคยถูกนี้มาก่อนนะคะพอวันผ่านไปนอกจากถูกในรอบหกเดือนแล้วถูกในรอบปีถูกในรอบสามปีผ่านวิกฤตมันยังเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเราจะมีวิธีรู้ได้ยังไงว่าถ้าเราจะเลือกหุ้นแบบเนี้ยเราจะใช้อะไรเป็นสัญญาณบ้างคะคุณวรุษคะ
ต้องต้อง เริ่มตรงนี้ก่อนนะครับที่ที่ที่พอดีพอดีคุณธิดาถามเนี่ยก็คือว่า เราจะ strategy จะยังไงก่อนถูกไหมครับแต่ทีนี้
ใช่ค่ะ
เพื่อจะเพื่อจะเพื่อจะเรียกว่าอะไร protect
อืม
wealth ของเราให้ได้ในช่วงสั้นเนี่ยจำเป็นต้องทำแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราทำแบบนี้
ค่ะ อืม
นะ เพราะว่าเรามอง เชื่อมั่นว่าข้างหน้าเนี่ยมันกำลังจะดีขึ้น
อืม
นะครับโดยที่ทำไมผมมองอย่างนั้นคือผมมองอย่างนี้ว่า ทุก ทุกไซเคิลทุกวงจรที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะ ถ้าสังเกตไปทุกครั้งเมืองไทยก็เห็นชัดเจนนะครับ เวลาที่เศรษฐกิจลงไปต่ำๆแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วมันต่ำสุดแรงต่างกำลังจะฟื้นขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะต้องจบลงโดยการที่รัฐบาลต้องเป็นตัวเรียกว่าอะไรเปิดสนามเปิดฟลอร์นะครับลงมาถล่มด้วยการลงทุนขนาดใหญ่ทุกครั้งนะครับ
อืม อืมอืม ค่ะ
ย้อนไปปี หนึ่งเก้าแปดสี่ มาปี แปดเจ็ด นะครับสมัยสมัยพลเอกเปรม
อืม
เป็นเช่นนี้นะครับโชติช่วงชัชวาลคือช่วงอย่างนั้นแหละนะครับ
อืม ค่ะอืม
ก่อนหน้านั้นผมก็คิดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
อืม
คราวนี้ก็เช่นกันนะครับรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ จริงๆแล้วตั้งใจว่าจะลงทุนตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะครับ
อืม
กองอะไรล่ะโครงการโครงสร้างขนาดพื้นฐานขนาดใหญ่เลยต่างๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่านักลงทุนก็เชื่อผมเองก็เชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่เราลืมนึกไปอย่างหนึ่งตรงที่ว่า
อืม ค่ะ
เวลาที่เราเริ่มโครงการพูดขึ้นมา แล้วกว่าจะเริ่มโครงการได้เนี่ย มันต้องกินเวลาอย่างน้อยปีถึงปีครึ่งนะครับบางโครงการทั้งสองปีนะถึงจะถึงจะเริ่มกันได้จริงๆจังๆนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ถ้านับกันไปแล้วเนี่ยนะต้นปีที่แล้วหรือปลายปี สองพันสิบสี่ โน้นเนี่ยนะครับที่
ค่ะ
อะไรล่ะหม่อมอุ๋ยเข้ามาแล้วก็เริ่มพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะครับ
อืม
จะเริ่มลงทุนกันจริงๆเนี่ย มันเป็นไม่ได้อยู่แล้วล่ะครับในระหว่างปีแล้วก็
อืมอืมมัน ต้องมีการประม
งบการลูงทุนใช่
ล อืม
มันก็มันก็เลื่อนมาเรื่อยนะครับ
ค่ะ
ต้องมีการทำการศึกษาสภาพแวดล้อมผลกระทบกระเทือนสภาพแวดล้อมผลกระทบกระเทือนสุขภาพของประชาชนอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับ จะหาโปรเจกต์ทำ feas study นะครับอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า ค่ะ
กินเวลาไปเยอะแยะนะครับถ้านับกันจริงๆจากโน่นมาถึงตรงนี้ประมาณปีหรือปีครึ่งกันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสความน่าจะเป็นที่โครงการเหล่านี้จะขึ้นจริงๆมีเยอะมากแล้วตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ อืมอืม
แล้วก็มีเม็ดเงินที่เข้ามาเยอะเลยผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่งตรงที่ว่า งบประมาณการลงทุนของภาครัฐของรัฐบาลในปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นเนี่ยนะครับที่ตั้งไว้ สี่แสนห้าหมื่น โดยประมาณเนี่ยนะครับ เอาเข้าจริงเมื่อสิ้นปีงบประมาณตอนเดือนกันยายนปีนี้นะครับ ปรากฏว่าลงทุนได้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างมากนะครับ ที่เหลือเนี่ยยังอยู่ใน เงื้อมือที่จะลงลงได้และคงจะเข้ามาลงตรงนี้แหละนะครับแต่ถ้าเราไปดูงบ
อืม ค่ะ
งบรายจ่ายประจำปีซึ่งตั้งอยู่ประมาณสองล้านล้านอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ตรงนั้นนี่ร้อยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปได้แสดงว่าคนละเรื่องอันนี้มันต้องผ่านการศึกษาอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้เป็นเวลาละนะครับ
อื ม ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นปี สองพันสิบหก และนับจากนี้ไปจะเป็นปีของการเป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลพูดมาตลอดแล้วตอนนี้เน้นเลยก็คือเป็นช่วงเวลาของการลงทุน
ค่ะ อืม
นะครับ ซึ่งถ้ารัฐบาลลงทุนออกมาได้ซึ่งผมมองเห็นว่าถ้านับกันไปจริงๆแล้วเม็ดเงินลงทุนจะเข้ามาเป็นหลายๆแสนล้านนะครับสี่ห้าแสนล้านเป็นอย่างน้อยนะของภาครัฐบาลนะ
ค่ะ อืม
ถ้าเห็นอย่างนี้ปั๊บเมื่อวานนี้นะจากการที่หารือกันสาม สามสมาคมใหญ่ของธุรกิจประเทศไทยนะครับสมาคมธนาคารสภาอุตสาหกรรมนะครับหอการค้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
บอกว่าถ้ารัฐบาลลงนี้ เชื่อมั่นเลยว่าเอกชนใส่เข้ามาแน่ๆละแสนกว่าล้าน
อืมอืม
นะครับเป็นอย่างน้อยนะ อันนี้แสนกว่าล้านนี่ทางสามสมาคมพูด
ค่ะ
ยังไม่ได้รวมอย่างที่ปตท
ปูนใหญ่
พี ที ทีจี
อืม
ซี ที่เขาเองจะลงของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับปูนใหญ่จะลงอะไรของเขาอีกเนี่ยเพราะงั้นมันมามันมันถ้ามาจริงๆก็มาแบบนี้แหละนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าพูดถึงในในเรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ
sector ต่อไปถ้าไม่กลัวก็คือเราก็ต้องไปลงในบรรดา sector หรือหุ้นนะครับที่ไปเกี่ยวพันกับเรื่องพวกนี้แหละ
อืม
มันก็ไม่มันก็ไม่พ้นรับเหมา
อืม
วัสดุก่อสร้างอะไรต่างๆตามกันมาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ต้องไม่พ้นหรอกจบลงด้วยธนาคาร
ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้จะทำงานอะไรต่างๆกันไปได้ก็ต้อง
อืม ค่ะ
ใช้ระบบธนาคารเม็ดเงินต้องเข้าธนาคารนะ
อืมอืม
ภาครัฐลงทุนยิ่งมากเท่าไหร่ เค ที บี ก็ต้องมีบทบาท
ค่ะ
มี business อะไรต่างๆมากขึ้นนะครับเป็นอย่างนั้น
อืมแต่อย่างกรณีของ เค ที บี เองเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเห็นภาพนี้มาเหมือนกันว่าสุดท้ายภาครัฐต้องใช้เม็ดเงินจากตัวธนาคารกรุงไทยซึ่งถือว่าเป็นตัวกลางสำคัญ แต่ว่าหุ้นราคาหุ้นของ เค ที บี ไม่สะท้อนเลยแถม
โอ้โห
ลงมาอย่างต่อเนื่องด้วยซ้ำไป
ผมผมเข้าใจตรงนี้ดีเลยนะครับ
ค่ะ
ปลายปีสิบสี่เนี่ย
อืม
จะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ย เค ที บี ระดมเงินฝากอยู่ช่วงหนึ่งด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วยังไงคือระดมเงินฝากเข้าไปติดแงกแล้วเสร็จแล้วรัฐบาลลงทุนช้ามากออกมาไม่ได้เนี่ยนะครับ
อืม
เค ที บี ก็เลยต้องแบก ต้นทุน
ค่ะ
เงินฝาก
อืม
ไปตลอดมานับจากตรงนั้นนะครับจะปล่อยก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนะ
อืมอืม อืม ค่ะอืม
ลงทุนก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับ
อืมอืม
แถมยังแถมยังมาไตรมาสสามโดนเรื่องโดนเรื่องเหล็กเรื่องอะไรเห็นเราก็รู้นะครับ
ค่ะ
กันเข้าไปอีกสามแบงก์ก็มีเค
อืม
ที บี อยู่ด้วยนั้นเนี่ยมันก็เลย
อืม
เป็นอย่างนี้ไปด้วยนะครับแต่ผมมองอย่างนี้นะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณสุดท้ายของอะไรอะไรที่แย่ๆนะ
หนักเข้าไปใหญ่ อืม
เหมือนกับกรีซ
ค่ะ
เป็นสัญญาณสุดท้ายของอะไรที่แย่ๆของยูโรโซน
อืม
นะหลังจากนี้ไปแก้ปัญหากรีซได้จบนะแก้ปัญหาโปรตุเกสได้อะไรต่างๆแล้วเนี่ยยูโรโซนหมดละตรงนี้
ค่ะ อืม อืม
สำรองแบงก์ตั้งหมดแล้วนะ
อืม
บี ไอ เอส ratio ต่างๆได้หมดแล้วนะแก้นี่อะไรต่างๆทะเลาะกันมาคงอยากจะต่อยหน้ากันก็ก็คงจะจบกันแค่นี้แหละนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
เหมือนกันนะ
อืม
ตรงนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นสัญญาณสุดท้ายโดยเฉพาะยิ่งอุตสาหกรรมเหล็ก
ค่ะ
นะซึ่ง โอ้โหพยายามอยู่ให้รอดอยู่ให้รอด
อืม อืม
มันไม่ไหวแล้วก็ต้อง liquidate กันละจบนะแต่ภาษาอังกฤษก็คือ
ค่ะ อ่า
clearing market clearing process ไปกันจบไปนะ
อืม อืม
ใครที่มีเงินยาวถือถือเหล็กต่อกันไปได้คนนั้นจะได้ชัยชนะในระยะยาวแต่ถ้าใครไม่ไหวคงจะต้องออกไปก็คงต้องออก
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับคือ
แต่ว่าในสภาวะการแบบนี้มันต้องเอาถ้าพูดภาษานักลงทุนชาวบ้านทั่วไปก็คือต้องวัดใจกันพอสมควรเลย
คือคือแบบนี้จะเอาตัวรอดก่อนก็คือต้องอย่างนี้แหละไม่มีทางนะครับต้องเป็นแบบนี้นะ
ถูกถูก อ่า นั่นหมายความว่าคุณรุตกำลังจะบอกว่าให้เรากลับไปมองหุ้นที่มัน bottom คือเจอข่าวร้ายมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดทั้งปีนี้ แล้วมันน่าจะเป็น bottom ไปแล้ว หาโอกาสในหุ้นเหล่านี้แหละ แล้วก็ถือไปปีหน้าน่าจะกลับมาดี
ผมคิดว่าอย่างนั้นเลยนะครับ
อืม
ตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่สำคัญของแบงก์ก็คือว่าตัวเลข อัตราส่วนเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงตามมาตราตามมาตราตามมาตราสิบในวงเล็บหนึ่งเนี่ยนะครับบี
ค่ะ อืม
ไอ เอส เนี่ยแหละนะครับที่เราคุยคุยกันเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ผมว่าโอ้โหสูงที่สุดในรอบ ศตวรรษหนึ่งละมั้งของประเทศไทยนะครับ
อืม อืม
ยังไม่นับ บรรดา อะไรล่ะตัวกองทุนขั้นที่หนึ่ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห
ค่ะ
แสดงว่าแบงก์นี่
แข็งแกร่ง
แกร่งมากแกร่งมากพร้อมจะปล่อยสินเชื่อเยอะแยะเลยเพียงแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะ
อืม ค่ะ อ่า
มีรัฐบาลมาจุดประกายปั๊บเอกชนโถมโถมเข้าใส่อย่างเงี้ยปั๊บเดี๋ยว
อืม
ฟื้นขึ้นเอง
แต่ว่าในส่วนที่ถึงแม้ที่คุณวรุษบอกว่าเราเห็นว่าแบงก์แข็งแกร่งมาก มีเงินทุนสำรอง เงินก้นถุงเตรียมไว้เพียบ แต่ว่าในแบงก์เองเนี่ยเขาก็ยังออกมาพูดถึงความไม่มั่นใจในตัวเขาเองอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าเศรษฐกิจมันดูไม่ค่อยดี ไม่รู้จะปล่อยสินเชื่อได้หรือเปล่าปีหน้า
ครับ ครับมันมันคือขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจโลกอย่างเดียวอะตอนนี้นะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเนื่องจากเราเองเนี่ยก็ไม่ได้เตรียมไม่ไม่ไม่ใช่แค่เราเองไม่ใช่ประเทศไทยนะครับแม้แต่จีน
อืมอืม ค่ะ
ทุกคนมากลับตัวตอนหลังคือโอ้โห เอเชียเนี่ยใช้โมเดลของ export driven มาเป็นเวลาโอ้โหอะไรทศวรรษนี้ทั้งทศวรรษนะครับไม่ได้เตรียมเผื่อเลยว่าถ้าเกิด
ค่ะ
เศรษฐกิจโลกเป็นแบบนี้ export แย่ปั๊บเนี่ย
อืม
domestic economy จะเลี้ยงตัวเองไม่ไหว
อืมอืม
ใช่ไหมครับตอนนี้ทุกคนตระหนักแล้วตรงนี้แล้วช่วยกัน
รู้ตัวละ
นะปฏิรูปโครงสร้างอะไรกันยกใหญ่รวมทั้งจีนด้วยนะบ้านเราด้วยเนี่ยก็คงเป็นสัญญาณอีกอันหนึ่งที่ว่า
ค่ะ
สิ่งที่ทำแบบนี้ในตอนอย่างนี้เนี่ยจะ จะเป็นสิ่งซึ่งเลี้ยงหล่อเลี้ยง โลกและประเทศไปอีกสิบปีจากการเรียนรู้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นตรงนี้เหมือนกับ
ค่ะ
ซับไพรม์ของอเมริกาซึ่งอเมริกาเรียนรู้เยอะจากตรงนั้นเนี่ยซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยหรือประเทศอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
เรียกอะไรล่ะ อะไรล่ะ ขอให้ขอให้หวังในทางที่ถูกหน่อยก็แล้วกันนะครับช่วยกัน
อ่าอ่าอ่า
บนบานกันหน่อยก็แล้วกันนะครับว่ามันน่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ขอให้เป็นอย่างนี้จริงๆได้นะครับ
ค่ะ อืม อืมอืม อืม
ไม่ใช่ว่าพอพอพอ พอพอจะเอาเข้าจริงกับเป็นอย่างเดิมอีกก็แย่เหมือนกันนะแต่
ค่ะอืม
ก็หวังว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยประเทศไทยซึ่งได้รับบทเรียนจากต้มยำกุ้ง
อืม
ปัจจุบันนั้นดีขนาดนี้เนี่ยผมว่ามาไกลแล้วล่ะ
ค่ะ อ่า
นะครับ
อันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคส่วนของธนาคารพาณิชย์จะชัดเจนมากว่าเรามีการเตรียมความพร้อมนะคะ
ครับ ใช่ครับชัดมาก ครับ
เพื่อรองรับกับวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้น แต่แค่เพียงตอนเนี้ยเรากำลังรอทริกเกอร์บางอย่าง
ใช่
ที่จะมาเพิ่มความมั่นใจ
ครับ
ให้กับเศรษฐกิจว่าเออเราน่าจะฟื้นได้อย่างเติบโตอย่างยั่งยืนอย่างที่รัฐบาลเขากล่าวไว้
ครับ ครับ
แต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าการลงทุนเนี่ยอันนี้คือเราคาดหวังตลอดทั้งปีหน้าเลยนะ เราใช้โอกาสของความผิดปกติของตลาดเข้ามาเป็นตัวช่วยนะคะ แล้วก็เลือกลงทุนในหุ้นที่มองพื้นฐานแล้วยังดีอยู่ แล้วก็มีอนาคตที่สดใสรออยู่นะคะ
ใช่
แต่ถามคำถามสุดท้ายคุณวรุษค่ะว่า อันนี้คือสิ่งที่กลยุทธ์ที่เราเตรียมวางและนักลงทุนฟังแล้วไปหาการบ้านมาละ แต่เผื่อผิดทาง อะไรที่จะเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เราต้องจับตามองว่า ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปุ๊บ ภาพทุกอย่างจะเปลี่ยนไป นักลงทุนต้องระมัดระมัดระวังมากขึ้นออกจากตลาดมาก่อน
ครับ
คุณวรุษมีให้ข้อคิดอะไรตรงไหนได้บ้างไหมคะ
ถ้าการลงทุนภาครัฐ เป็นเหมือนในปีนี้คือไม่ใช่เป็นอย่างที่เราหวังนะครับก็คือว่า
อืม ค่ะ
ตัวเลขที่ต้องดูเลยคือการลงทุนของรัฐบาลเนี่ยมันเข้ามาเดินหน้าได้จริงๆเต็มๆตลอดต่อเนื่องหรือเปล่า
อืมอืม
นะครับ ถ้ายังคงเป็นแบบในปีนี้อีกก็คงจะเดี้ยงไปอีกปีเลยละครับนะ
ค่ะอืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเศรษฐกิจโลกฟื้น กันมาจริงๆหรือไม่นะครับถ้าสมมติเฟดขึ้นดอกเบี้ยไปจริงในวันที่
ค่ะ
สิบหก สิบเจ็ด นะครับเสร็จแล้วไตรมาสหนึ่งปรากฏว่าเศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาออกมาย่ำแย่เพราะการขึ้นดอกเบี้ยนี่ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งซึ่งอาจจะส่งสัญญาณไม่ดีขึ้นมาก็ได้นะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ตัวเลขผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนของอเมริกา
ค่ะ
นะจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟด
อืม
ถ้าบริษัทเหล่านั้นกลับแย่ลง อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีด้วยเหมือนกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นตรงกันข้ามแล้วก็
อืม ค่ะ
สมมติเฟดขึ้นดอกเบี้ยวันที่ สิบหก สิบเจ็ด
อืม
เขาจะทอดระยะเวลาอีกอย่างน้อยๆ สองถึงสาม ไตรมาสกว่าจะขึ้นครั้งที่สอง
ค่ะ อื
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้
ม
เราเป็นสิ่งที่ต้องจับตาเฝ้าดู
ค่ะ
อันนี้ไม่นับเหตุการณ์อื่นๆ อย่างเหตุการณ์ ปารีสโดนถล่มอะไรเงี้ยอันนี้เข้ามามันก็จะเข้ามาแทรกซ้อนเข้าไปอีกนะครับทุกคนอยู่ในความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องวางกลยุทธ์ต่างๆให้ดีแต่ผมเชื่อว่าถ้าเรายึดตัว
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะอืม
dividend สูงๆไว้นะครับแล้วบริษัทที่มี
ค่ะ
fundamental ดีๆผมคิดว่าตรงนั้นเป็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 นเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเป็นสิ่งซึ่งช่วยป้องกันเราไว้ได้นะครับ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นอีเวนต์หลักๆที่เราต้องจับตากันในปีหน้านะคะแต่อย่างที่บอกว่าการเลือกลงทุนในหุ้นที่มีความปลอดภัยสูงแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลมาดีแล้วเนี่ยจะช่วยจำกัดซึ่งความเสี่ยงของนักลงทุนไว้ได้ในระดับหนึ่งนะคะซึ่งถ้าใครบอกว่าอยากตามอ่านแนวความคิดของคุณวรุตแล้วก็ทีมวิจัยของทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์เนี่ยตอนนี้นะคะจริงๆแล้วบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์เองก็มีตัวช่วยการให้ข้อมูลนักลงทุนดีๆอีกหลากหลายรูปแบบเลยนะคะแล้วก็สามารถล็อกอินได้ผ่านระบบ
ครับ
Single Sign On นะคะด้วย username แล้วก็ password ชุดเดียวค่ะผ่านตัว iClick Asia Wealth Security Online นะคะซึ่งก็จะมีทั้งระบบการซื้อขายหุ้นนะคะแล้วก็โปรแกรมสนับสนุนการลงทุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัว Streaming หรือว่า e-finance เองนะคะรวมไปถึง Access เข้าไปอ่านบทวิเคราะห์ของทางหลักทรัพย์เอเชียเวลท์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ติดตามข้อมูลแบบนี้นะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่บริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์นั่นเองแต่วันนี้ต้องขอบคุณคุณวรุตมากๆเลยที่มาฉายภาพแล้วก็ ให้สติกับนักลงทุนนะคะได้เตรียมความพร้อมรับมือกับความผันผวนที่จะเกิดขึ้นปีหน้ากันด้วยขอบพระคุณมากค่ะคุณวรุตค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ส่วนสัปดาห์หน้านะคะจะพาทุกท่านเนี่ยไปเจาะลึกแล้วก็เตรียมความพร้อมของปีหน้าในมิติไหนอีกบ้างเดี๋ยวรอติดตามกันได้วันนี้หมดเวลาลงแล้วทั้งคุณวรุตทีน่าและทีมงานลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ